เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ในวันนี้นะครับผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับนั่นคือร้านเติมเกม Over Top Up เป็นร้านเติมเกมที่สะดวกประหยัดปลอดภัยและอย่างหนึ่งครับราคาถูกมากๆสำหรับใครที่สนใจจะเติมนะครับมี2ช่องทางนะครับนั่นคือช่องทางของทางแฟนเพจแล้วก็ Line แอดนะครับใครสะดวกทางไหนสามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับในวันนี้นะครับเซิร์ฟไทยนะครับได้ทำการอัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมนั่นคือทดสอบชิงสมบัตินะฮะซึ่งกิจกรรมนี้หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตากันมาแล้วนะครับใน global ที่ก็เพิ่งอัพเข้ามาเหมือนกันนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราต้องตีแต่ละชั้นแต่ละชั้นไปเรื่อยๆครับแล้วเราสามารถเลือกของที่เราอยากได้รับมาแต่แต่ละชั้นจะมีเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นชั้นแรกครับผมนั่นคือศัตรูตัวที่1นะครับสังหารได้เป็นศัตรูแถวหน้านะครับเนี่ยมันจะเริ่มมีท้าทายนะครับของโก silver แล้วก็ทั่วไปนะครับไอชนะเนี่ยเราชนะอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราต้องการคือชนะแบบโกนะครับก็คือเราต้องการกุญแจทั้งหมด3ดอกเลยทีเดียวนะครับเงื่อนไขก็จะตามนี้เลยนะฮะก็จะมีของมังกรฟ้าแล้วก็เสือขาวซึ่งจะยากไปเรื่อยๆนะครับบางชั้นก็ต้องมีตัวละครที่เราต้องใส่เข้าไปด้วยนะซึ่งของสมบัติในที่นี้ครับเราสามารถเลือกใส่ได้เช่นเดียวกันอันแรกนะครับผมเลือกใส่เป็นกล่องหัวใจเนาะ2ผมเลือกใช้เป็นหยกละกัน500หยกนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ตัวละครเข้ามาก็เลยว่ากะจะสุ่มเลยแล้วกันและนี่ก็จะเป็นเลือดเศษนะครับ15เศษมันก็จะมีตัวละครระดับเอเดดาที่เป็นตัวกิจกรรมด้วยผมก็จะเลือกเอามาเพื่ออัพดาวแล้วก็จะเป็นเศษอุปกรณ์นะครับ15เศษเลือกเป็นแบบนี้นะฮะแบบเรากำหนดเองนะครับซึ่งอันดับตอนนี้นะครับเพื่อนของผมนี่ก็ปากันไปแล้วนะครับในเซิร์ฟก็30แล้วครับสูงสุดผมเห็นแค่30ดอกนะฮะระยะเวลากิจกรรมอยู่ที่ประมาณ15วันนะครับรายละเอียดการผ่านด่านก็จะมีนะครับผมนี่ก็จะมีกล่องตามระดับเลยนะนี่เราคลิกเข้าไปดูนะครับนี่ก็เป็นกล่องข้างในนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับสัก 2-3 ด่านแล้วกันเนาะโอเคไปที่ชั้นแรกนะครับเงื่อนไขนะครับนี่มีมังกรฟ้ากับเสือขาวคลิกเข้าไปนะฮะโอเคแหมของผมตรงเงื่อนไขนะครับมีมังกรฟ้ากับเสือขาวนะท้าทายซ้ำอีกรอบหนึ่ง ศัตรูที่ผมต้องฆ่าให้ได้คือต้องเป็นศัตรูแถวหน้าอย่างแรกก็ต้องตัดเลือดไปก่อน ไอเซนไป
波動の救助。
อาจจะต้องให้ฝ่ายสวนกลับมานะ เพื่อที่จะได้ตรงกับเงื่อนไข จากนั้นก็ จุดฟูรี่ไป
もうちょっと捕まってってもよかった。
โอเคแล้วก็ตีธรรมดาแล้วกัน เพื่อเงื่อนไขโดยเฉพาะเลยเนี่ย คอยดูนะครับฝั่งนั้นสวน ปึ้ม อย่างแรง มาเบียคุยะปิดงาน
千本桜。
เรียบร้อย เท่านี้เงื่อนไขก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
もうちょっと捕まってっても
เห็นไหม 3 กล่องนี่ชั้นแรกนะครับ
よかっ
นี่กล่องผมก็ลองเปิดเลยครับผมเปิดเลยรับไป นี่กล่องแรกตอนนี้รับไป อันนี้กล่องที่เราเลือกไว้นะ นี่ท้าทายซิลเวอร์ที่เราเลือกไว้ นี่เห็นไหมไอเนี่ยของที่เราเลือกไว้ โอเค ต่อไปครับชั้นที่2เงื่อนไขนะครับ ผมก็ต้องมีมังกรฟ้ากับเสือขาวเหมือนกันนะครับ ไม่สามารถออกรับตัวละครสาย ATK โอ้โหห้ามใส่สาย ATK เข้าไปนะครับ ซึ่งสาย ATK มีใครบ้างนะเมื่อกี้เข้าไปนะครับ ตัวสุดท้ายก็น่าจะเอาเป็นของหงแดงสักตัวหนึ่งละกันนะครับ นี่ไง อุนคิโอร่า ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าไม่ได้ปั้นเลย <laughs> ไม่เป็นไร ลองดูนะครับ เพื่อเงื่อนไข เหมือนจะง่ายนะ เป็นกิจกรรมเหมือนจะง่าย จริงๆมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าใครแบบว่าไม่ได้ปั้นตัวละครเยอะเนี่ย ผมว่ายากเลยแหละ คนที่ปั้นตัวละครน้อยๆอ่ะ อันดับแรกก็ โอ้โห เขาได้สวยทุกตัว ไม่เป็นไร
俺に力を貸してくれ。
ชินโคมาแล้ว
神死にの槍、武闘連人。
ปุ๊บติดคิติคอลหายไปหนึ่งตัว
引けば老いるぞ。
สิ่งที่ซื้อซับปุ๊บปุ๊บ
押せば死ぬぞ。それじゃあ、
พิชิโอ้โหคิติคอลด้วย
一丁やってみるか。
เราไปเป็นการตีธรรมดาแล้วนะ ลงแค่ตัวเดียว แล้วก็ติดคิติคอล อันดับแรกฮิวก่อน
仲間の命を
ฮิวก่อนฮิวก่อน
お礼の言葉などいりません。
อันดับ2ล้าง buff อีกฝ่ายพร้อมล้าง buff ตัวเองด้วย แล้วก็อันดับ3
挽回。
ฟังไฟไป
本日足そぎ
ติดพิษทั้งหมดจากนั้นเก็บสักแถวเอาตรงกลางก่อนใกล้ตายแล้ว
その時は俺が始末。
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตีแทบไม่เข้าเลยครับทุกคน คิติคอล บุ๊บ เงื่อนไขห้ามเรามีมังกรฟ้ากับเสือขาวอ่ะแต่ทีมตัวเองนี่มีครบเลยนะเจ้าบอท
その時は俺が始末。
อุ่นไม่ฮิวแสดงว่าดาวไม่ได้อัพนะเนี่ย
けば老いる。臆せば死ぬ。
น่าจะไม่ผ่านดูทรงแล้วน่าจะต้องไปปั้นเพิ่ม ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็เหลืออีกอันหนึ่งไปชั้น3ดีกว่า <laughs> ข้ามชั้นเลยนะครับชั้นที่3นะครับเงื่อนไขคือได้รับชัยชนะอันนี้เงื่อนไขง่ายอยู่แล้วเนาะ Silver คือ ออกรบอย่างน้อยฮีโร่โซต่อสู้มังกรฟ้า3ตัวนะครับมังกรฟ้า3ตัวแล้วก็ จำนวนรอบในการต่อสู้ต่ำกว่า4ครั้งก็คือในรอบแรกเราต้องจบเลยมังกรฟ้า3ไอ้นี่ง่ายอยู่นะครับเงื่อนไขของชั้นนี้ง่ายมังกรฟ้าเข้าไปมังกร ฟ้านี่ก็มังกรฟ้าแล้วก็นี่ก็มังกรฟ้าเกมมังกรฟ้า3เสือขาว3ตรงตามเงื่อนไข ต้องต่อสู้ให้น้อยกว่า4ครั้งนะครับโอเคอันดับแรกครับเปิดไป
面白い。
บุ๊บ ปู่ต่อครับปู่ ไปเผาไหม้ไปดูดฟูรี่ จากนั้นก็ให้งินดูดฟูรี่มา
もうちょっと捕まってって。
เพิ่มให้ใครก็ได้หนึ่งคน เพิ่มให้ใครเพิ่มเฉลี่ยด้วย เอาไหนแก้ตายนี่ตรงกลางถ้าตายปุ๊บเค็มได้สับยาวแน่นอน
火遊び紅姫。
ปุ๊บตายมาเค็มปาจิสับยาวเลย สับแถวแรก แล้วก็เบียร์คุยะก็จะได้อติต่อ
散れ、千本桜。
เสมบงสุกุระบึ้มหายไปแล้วก็เกมปาจิสับอีกรอบหนึ่ง เป็นไงล่ะโควต้ารอบเดียว
戦う意志のない者。
ก็ชนะมาได้นะฮะ อันไหนที่มันยากก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันสามารถข้ามได้เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขที่แบบว่าชนะเลยถ้าเราไม่อยากเอากล่อง silver อย่างเงี้ยเราก็ข้ามไปได้ <laughs> อย่างน้อยเราเล่นกล่องโกเป็นหลักดีกว่านะฮะ รับไป ชั้นอื่นๆก็จะเป็นเช่นเดียวกันครับชั้น4ก็จะมีเงื่อนไขคือออกรบอย่างน้อยต้องมีโซต่อสู้เสือขาว3ตัวนะครับฮีโร่ที่ต้องออกรบประกอบไปด้วยริวเคนกับยามาโมโตะนะฮะเอ้ยริวเคนผมก็มีแล้วนี่นะเพราะตอนนี้มันตันอยู่ที่ประมาณ20ไงแล้วก็เป็นของรางวัลตรงนี้นะครับจะเป็นของรางวัลที่เราเลือกไว้นะครับผม อยู่อันสุดท้ายเลย ก็สามารถดูอันดับได้นะครับตารางอันดับได้นะเห็นไหมคนนึงเขาก็โอ้คนนี้ครบเงื่อนไขเลยที่เหลือก็จะเป็น29 28ไปเรื่อยๆครับตามเงื่อนไขที่ยังไม่ครบเนาะด่านนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นแต่อาจจะยากตรงที่ว่าบางตัวละครที่เราไม่ได้ปั้นอย่างเงี้ยก็จะมีส่วนด้วย เคสที่เราเปิดของรางวัลที่เราได้กันมาดีกว่านะครับผมนั่นคือหอบหีบเลือกนะครับ ซึ่งจะเปิดได้ของล้ำค่าแล้วก็นี่คือ หีบคุณสมบัติทดสอบผมเลือกมาอย่างละหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรเนาะ อันดับแรกนะครับหีบที่เป็น question mark นะครับเปิดไปได้อะไร หินวิญญาณนะครับ อีกกล่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะเขาบอกว่าจะสุ่มได้โซ100และแพ็ค แผนภาพอุปกรณ์10 โอ้โห โอเค เอาวันแรกดีกว่า ผมว่าน่าจะคุ้มสุดแล้วนะ ไอ้ที่เป็น question mark เนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจที่สุดละ เอ้า นี่แหละน่าสนใจ เห็นไหม ได้แพ็คเลือกอาวุธ SSR เป็นเศษนะฮะ ผมได้มา10เศษเฮ้ย ก็โอเคอยู่นะครับทุกคน โอ้โห 10-20 เขาเลื่อนเหรอ เขาเลื่อนระดับเหรอ ก็ถือว่าโอเคนะครับ กิจกรรมง่ายและไม่เกลือ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ผมแล้วกัน แล้วเจอกันใน part ต่อไปนะครับ